สวัสดีค่ะ พบกับเพลงจาก Rebalance ค่ะ วันนี้เพลงจะมาพูดถึงโรค Upper Cross Syndrome กันค่ะ Upper Cross Syndrome คืออะไร มันก็คือส่วนหนึ่งของตัว Office Syndrome นั่นเองค่ะ Office Syndrome นะคะ เราจะแบ่งเป็นสองส่วนด้วยกัน ก็คือ หนึ่ง ส่วนบนเราจะเรียกว่า Upper Cross Syndrome แล้วก็ส่วนล่างเราจะเรียกกันว่า Lower Cross Syndrome ค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะ เพลงจะมาพูดถึงส่วนบนหรือ Upper Cross Syndrome กันนะคะ Upper Cross Syndrome นะคะ หรือที่เรารู้จักกันในลักษณะที่เรียกว่าไหล่ห่อคอยื่นนั่นเองค่ะ ซึ่งเกิดมาจากสาเหตุที่ต้องอยู่ในท่าเดิมซ้ำๆเป็นเวลานานๆนะคะ เช่นการนั่งหน้าคอมค่ะ เวลาเรานั่งหน้าจอคอมนะคะ คอเราเนี่ยก็จะยื่นไปด้านหน้ามากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อที่จะจ้องหน้าจอนะคะ แล้วพอคอเรายื่นเนี่ยไหล่เราก็จะงุ้มมาด้านหน้า เพื่อที่จะรองรับน้ำหนักของช่วงศีรษะจากคอที่เรายื่นไปด้านหน้าค่ะ พอไหล่เรางุ้มเนี่ยกล้ามเนื้อบริเวณส่วนอกบริเวณนี้นะคะ ก็จะตึงรั้งเข้ามาค่ะ ในขณะเดียวกันกล้ามเนื้อในส่วนด้านหลังนะคะ ก็จะยืดยาวออกเรื่อยๆค่ะทำให้เกิดความไม่สมดุลระหว่างกล้ามเนื้อทั้งด้านหน้าและทางด้านหลังในลักษณะที่เรียกว่า upper cross นั่นเองค่ะ หลายๆคนนะคะอาจจะมองว่าโรคนี้ไม่ได้สำคัญอะไร ไม่แก้ไขได้ไหม ปล่อยไว้ได้หรือเปล่า ซึ่งความจริงนะคะ ถ้าเราปล่อยไว้นานๆเนี่ย ช่วงศีรษะของเราที่เคลื่อนไปด้านหน้ามากขึ้นเนี่ย จะทำให้คอของเราเนี่ยต้องรองรับน้ำหนักมากขึ้น เพื่อรักษาสมดุลแล้วก็ทรงตัวนะคะ ซึ่งจะส่งผลเสียในระยะยาวในเรื่องของกระดูกสันหลัง แล้วก็หมอนรองกระดูกค่ะ ดังนั้นวันนี้เพลงมีท่าบริหารง่ายๆเพื่อปรับสรีระสำหรับแก้ไขและป้องกันภาวะ Upper Cross Syndrome มาฝากกันค่ะ
ท่าที่หนึ่ง หน้ามองตรง ไม่ก้มไม่เงย จากนั้นดึงคอเก็บค้างเข้าด้านใน ค้างไว้ ห้า วินาที ทำทั้งหมด สิบ ครั้งต่อเซต ทำ สาม เซตต่อวัน ท่าที่สอง นั่งตัวตรง แขนทั้งสองแนบลำตัว ศอกงอ เก้าสิบ องศา จากนั้นดึงศอกมาทางด้านหลัง หนีบไหล่ทั้งสองข้างเข้าหากัน ค้างไว้ ห้า วินาที ทำ สิบ ครั้งต่อเซต ทำ สาม เซตต่อวัน ท่าที่สาม เอียงคอไปฝั่งตรงข้ามด้านที่จะยืด ใช้มือช่วยดึงศีรษะไป ให้รู้สึกตึงแต่ไม่เจ็บ ค้างไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า วินาที ทำซ้ำ สิบ ครั้งต่อเซต ทำ สาม เซตต่อวัน ท่าที่สี่ นั่งตัวตรง เอียงคอไปฝั่งตรงข้ามด้านที่จะยืด จากนั้นก้มคอลงเล็กน้อย ลักษณะคล้ายมองรักแร้ฝั่งตรงข้าม จากนั้นใช้มือช่วยดึงศีรษะลง ให้รู้สึกตึงแต่ไม่เจ็บ ทำค้างไว้ สิบถึงสิบห้า วินาที ทำทั้งหมด สิบ ครั้ง ทำ สาม เซต ท่าที่ห้า วางแขนเกาะขอบกำแพงดังภาพ โน้มตัวมาด้านหน้าให้รู้สึกตึงช่วงหน้าอก ค้างไว้ สิบถึงสิบห้า วินาที ทำ สิบ ครั้งต่อเซต สาม เซตต่อวัน
เป็นยังไงกันบ้างคะ จ กันไปแล้วนะคะสำหรับท่าบริหารง่ายๆ อย่าลืมนำไปทำตามกันนะคะ แล้วก็หากใครมีข้อสงสัยเพิ่มเติมอะไร สามารถสอบถามมาได้ทางช่องทางด้านล่างนี้ได้เลย ก่อนจะจากกันไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย